สวัสดีทุกท่านครับตี๋เล็กสายมันพันโหด โอ้โหครับวันนี้ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง สี่คันตรงนี้ครับ มาขยำกันอยู่ตรงนี้ณช่วงเวลานี้ครับ ฝั่งทิศใต้ของอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม ที่ตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ครับ เนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดไร่ งบประมาณในการขุดลอก ประมาณหกล้านบาท รถขุดสี่คันครับ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง มีโกเบ เอส เค สองร้อย อยู่คันเดียว นอกนั้นจะเป็นค่ายซันนี่ นะครับสามคัน เอส วาย สองร้อยสี่ คันหนึ่ง แล้วก็ เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ อีกสองคันครับ นำทีมโดยป๋าเจาะ ป๋าเวง เสียทัศน์ แล้วก็ป๋าเบี้ยว วันนี้มาลุมกันสี่คันเลยนะครับ ตักดินเหวี่ยงส่งต่อกัน สองคันอยู่ในสองคันอยู่นอก ป๋าเจาะกับป๋าเวงครับอยู่ด้านใน ส่วนป๋าเบี้ยวกับเสียทัศน์นี่อยู่วงนอกครับ ดูกันแบบเพลิดเพลินกันเลยครับ รถขุดฟ้าบันดาลก่อสร้าง ชั้นดินนั้นเริ่มแห้งแล้วนะครับ เริ่มจะทำงานกันสะดวกขึ้นแล้วครับ ก็มีทั้งใช้ไม้และก็ไม่ใช้ไม้นะครับ ช่วงเวลานี้ ดูกันเพลินๆครับ การเหวี่ยงดินขึ้นฝั่ง นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับขุดมาจาก เริ่มออกสตาร์ทมาจาก จุด สิบวันอันตรายครับ แล้วก็มาขยำกันอยู่ตรงนี้ ลุยเข้าไป ชมกันสั้นๆครับคลิปนี้ครับ คอยตามกันต่อช่วงหน้าครับสวัสดีครับ